ขบวนที่พ่อแม่พี่น้องเห็นในวันนี้เป็นขบวนของนักเรียนโรงเรียนมิตรมนชนเชียงใหม่ร่วมกับหน่วยงานใกล้เคียงและชุมชนเพื่อเป็นการเดินร่นนรงประชาสัมพันธ์การต่อต้านยาเสพติดเนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลกในวันที่16มิถุนายน2565ที่ผ่านมาจึงขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องทุกคนร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการต่อต้านยาเสพติดค่ะ โรงเรียนมิตรมนชนเชียงใหม่รวมใจต้านภัยยาเสพติดทันทราบหรือไม่ว่าหากมีผู้ใดเสพยาเสพติดเพียงหนึ่งคนก็อาจเกิดปัญหากับชุมชนและคนใกล้ตัวได้ภัยใกล้ตัวจากยาเสพติดที่ไม่อาจมองข้าม 1. ภัยต่อตอนเองจะทำลายระบบป,ประสาทต่างๆของร่างกายทำให้ประสาทร้อนความจำเสื่อมมะเร็งปอดไตอักเสบ ปวดท้องรุนแรงส่งผลกระทบต่ออารมณ์และจิตใจอีกด้วย 2. ภัยต่อครอบครัวทำให้ครอบครัวแตกแยกเสียทรัพย์สินที่จำเป็น 3. ภัยต่อชุมชนหากฤทธิยาเสพติดไปส่งผลต่อจิตและประสาทอาจส่งผลให้เกิดความไม่ปลอดภยัยทั้งร่างกายและทรัพย์สินของคนในชุมชนได้ 4. ภัยต่อส่วนรวมและประเทศชาติ เป็นภัยต่อความมั่นคงส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรมทำให้ความเป็นอยู่ของคนในประเทศเสื่อมลงแนวทางป้องกันสารเสพติด 1. ต้องมีทัศนคติที่ดีต่อชีวิตและมั่นศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับโทษของยาเสพติด 2. คอยสอดส่องดูแลบุตรหลานอย่าให้เกี่ยวข้องกับยาเสพติดเป็นอันขาดและ 3. โรงเรียนควมีกิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดและให้ความรู้เกี่ยวกับพิษภัยของยาเสพติดอย่างสม่ำเสมอค่ะ m i d m o ช Chiang Mai School comes together against the drug Do you know if there is one drug addict it may cause problems with the community and people to be with you Remember the danger of the drugs cannot be overlooked The first one is self harm It damaged body, nervous system, causing hallucinations, memory loss, lung cancer, nephritis, self abdominal pain, affect mood, and the mind as well. The second one is family harm, split the family, losing unnecessary assets. The third one is danger to the community. If the drug effect affects the mind and nerves, it may result in insecurity. Both physical and property of people in the community. The fourth one is public harm, the nation, society, and culture, causing the livelihood of people in the country to deteriorate. Next is about drug prevention guidelines. The first one you must have a positive attitude towards life and diligently study and learn about the dangers of narcotics. you have to keep an eye on your children. don't get involved with drugs at all. and the last one, schools should have anti-drug campaign activities and educate about the dangers of the drugs regularly. <laughs> อีวอจะอยู่ทุกที่จะอยู่ลู่จีฮาลู่ลูจียงอ้อวจอยู่ลู่นงเตอไปวัจะอยู่ลูเย่หอกูฮันชูปลาวัจะลู่ลาเตปวดจว่จอรคาติไทยชั่วมั่ยเองอีโยจูมั่วทุจูปงออโยจูเสัวไม่เตมีหัวก่อยยงไป เจนเดือจูคาจูชั่วมั่วเยงโรงเรียนมิตรมนชนเชียงใหม่ขอเชิญทุกท่านร่วมด้วยช่วยกันกำจัดยุงลายด้วยมาตรการสาเก็บสมโรคดังนี้ค่ะ 1. เก็บบ้านเพื่อไม่ให้เป็นที่เกาะพักของยุง 2. เก็บขยะเพื่อไม่ให้เป็นแหล่งเพาะพันยุงและ 3. เก็บน้ำเพื่อป้องกันไม่ให้ยุงวางไข่ซึ่งสามารถป้องกันได้3โรคคือ 1. โรคไข้เลือดออก 2. โรคติดเชื้อไวรัสซิกกาและ 3. โรคไข้ปวดข้อยุงลายหรือโรคชีคุนกุญยารวมโดยวยชียกันเพื่อปกป้องคนที่คุณรักและชุมชนของเรานะคะ Midwan Chiang Mai School would like to invite everyone to join together to help get rid of the mosquito with three ways and protect three diseases are as follows. First Keep clean your home in order to mosquito cut life. Next, collect garbage, put it in garbage bag, and put them in the trash to not be breeding size. And finally, keep water, water containers for consumption. The lid must be completely closed. Rinse the container upside down with water and change the water in the pots every week to protect ADs from laying eggs which can protect three diseases number 1 dengue hemorrhagic fever number 2 zika virus disease and number 3 chikungunya disease let's do it together to protect your loved ones and our community ตัวทูยงใจนอไปเคไปตูน้ออีเคเจว่ากอดทูยงน้อช่วยมัเชยนออ้เคของซื้อว่างซื้อเจจมปอเจจิบูกอดทูยงน้อลุนเดกไกเที่ยวมวเชยนอเตาไปเคเกเคข้อมัวรู้เหาเกอรู้ทงไดเอ็นึ่มัวเกยน้อว่กอดทูยงใจน้อสมงเดกไกเตา ขอตืมโมกยเต็งมัมเลาปวดใจจัวเขายเจีย,ยสามารถตีไทยไล่ถูกไปมอนออีโรคไข้เลือดออกอโรคติดเชื้อไวรัสซิก้าไปโรคไข้ปวดข้อ,อยุงลายรอโรคชิกุนคุนยา่าซิกงซาตีไทยถูกมอนอเด็กก็ตูรู้ห้า 鲁有。